เฮ้ย ซุปลูจะกูแป๊บนึง เฮ้ย ต้องซื้อเบ็ดก่อนใช่ไหม ไปดูคลอง5 ทุ่มครับ เบ็ดแหมมีเล่นมุก วันนี้พี่ไมโลเราไม่เข้าเมืองเหรอวะ 3,100มาซื้อตรงไหนวะไอ้เหี้ย อ๋อตรงนั้นไง5 อัน
เราต้องเหยียบไปเยอะ
เบ็ดตกปลาคนซื้อเท่าไหร่อ่ะ 8-1ยังไม่ได้เอามาเลยครับ เบ็ดตกปลาคนซื้อเท่าไหร่วะ เบ็ดตกปลาคนซื้อเยอะปะ นี่เบ็ดตกปลาต้องซื้อทีละเท่าไหร่รู้เปล่า
เออเนี่ยเอาไปห้าอันสองรอบยังไม่หมดเลยอะ
เบ็ดตกปลานะ
ใช่เอาไปตก
แล้วไอ้นั่นนะไอ้ปลาไอ้เหยื่อต้องซื้อกี่อัน
เหยื่อถ้าทำ60โลใช้100ตัวแต่ถ้าทำ120โลใช้100 200ตัว
แล้วถ้าสมมติทำแบบในตัวอย่างเดียวอ่ะ
ในตัวอย่างเดียวน่าจะแค่
เสีย
20 30ก็น่าจะเต็มตัวแล้ว
ตีแล้วก็เรื่องจบแล้วนะ
โอเคจัดไป ขอเบิกแล้วกันเปี้ย โอ้แค่นี้ยังชนเหลือเชื่อ เรียบร้อยรถจะพังก็ต้องแวะโออีก เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยใจว่ะ เหนื่อยใจว่ะ ตกเบ็ดเฮียตกปลาไอสัตว์ แหมดูใช้คำพูดคำจา แล้วกูแล้วคือ ระเบิดกูก็ต้องรอช่าง เข็มลนไฟล้างเชียร์แล้วจิ้มเอา หืม หมอใช่ไหมถามดิ ขอบคุณครับนรงค์ครับผม50 ดวงครับถามหมออ่ะบอกเขาเป็นหมอไม่ใช่เหรอไอ้สัก ต้องช่วยอะไรกูได้บ้างเหรอวะไอ้เหี้ย โอ้ my god เนื้อหลุด เขาเป็นหมอใน IC OC ไม่ได้เป็นไอสัตว์แล้วเมื่อกี้บอกเขาเป็นตกลงไงเนี่ย เอาเขาเป็นพยาบาลเอาไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกอ่ะ แม่กูเริ่ม กูเครียดว่ะ กูไม่ไปละ กูเครียดว่ะแป๊บนึง เออหมอเหมือนกันแหละ มึงแม่งไม่ in character เลยวะ เจคดี้เดี๋ยวไม่อยู่ดิเดี๋ยวมา เฮ้ยกูเครียดว่ะ ตอนแรกกูก็ไม่กังวลหรอกคนดูแม่งพากูกังวลเนี่ย กูก็ซัดซะ มันจะเป็นอะไรร้ายแรงไหมเนี่ย มันจะเป็นอะไรร้ายแรงไหม มันจะเป็นอะไรร้ายแรงไหม สาธุสาธุสาธุ เฮ้ยเขาก็รู้อยู่ นี่ ตอนแรกเนื้อมันหลุดออกมาเดี๋ยวให้ดู ชัดๆเห็นปะ นี่ เนื้อมันหลุดออกมาเห็นปะ แล้วผมก็เลยแปะเข้าไปใหม่ แล้วทีนี้ก็เลยล้างเทเบตาดีนอย่างแสบ กูก็เลยแบบปล่อยข้ามวันข้ามคืนมาเช้ามาเสร็จปุ๊บ สติกเกอร์ติดกับเนื้อ จอ กูเอารูปให้เขาดูแล้วตกใจเอาวะ มึงว่าเขาจะตกใจปะเดี๋ยวกูลองดูดิ กูว่าเขาเหวอแน่เลย ตกใจปะเนี่ย เหวอ พี่ไมโลกูเหวอชัวร์ไอสัตว์ โอ้ย โดนเนื้อนิดนึงสะดุ้งสะดุ้ง คนดูรูปดิ น่ากลัวปะ เชี่ยกูจะเป็นอะไรบ้างวะ แม่ โอ้ย
ยังไงวะบอกเยอะไหม
คือเขาให้กูลอกที่แหลบออกมาแล้วคือเนื้อมันหลุดอะ เนื้อมันหลุดเลยนะเว้ย
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าโจ๊ก
ฮะไปไหนนะ
เกินไปเปล่าเราอะ
เกินไปแบบเกินไปอะไร
สิ่งที่ทำอยู่อะโจ๊กเกินไปแล้วนะ
ไม่เกินไม่เกินผมเครียดนะดิผมเครียด
โจ๊ก โจ๊กมันเกินไปแล้วเว้ย
ผมเครียด ผมเครียดนะดิ
มึงระวังแคนลงนะเว้ย
ไม่ผมเครียดผมไม่รู้จะปรึกษาใครผมก็ต้องปรึกษาหมอเปล่า ตอนระดับใจไม่ได้ไอ้สัตว์
ระวังแคนลงนะเว้ยไม่ใช่แคนใหญ่นะเว้ยแคนดี้อะ โจ๊ก โจ๊ก
นั่นไงมาแล้วไม่เนี่ยเขารอที่รับมันลอกให้อยู่เนี่ยไม่กล้าลอกดิคือมันแบบมันทรมานมากเลยอะ
เฮีย เมื่อไหร่มันจะมีแสงอะ ฮะโจ๊กรู้ปะ
อ๋อเลเวล5กับเลเวล6
อ๋อมีได้เปิดไปพี่มีแสงแล้วใช่ไหม เทีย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  ไอ้โจ๊กไปไหนอะ
เอง ขับรถให้หน่อยดิกูอยากอ่านร้านอ่ะ
โอ้ไม่ไหววะเพื่อน
ทำใจไม่ได้จริงวะ
ไม่ได้ขับเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไอ้เหี้ยเอาจริงปะไม่ไหวเว้ย
ทำใจไม่ได้จริงวะ
กล่องมีกล่อง
ใช่เหรอกลับมาแล้วเหรอ
ที่บิลลี่เป็นสายเหรอวะ
มันไม่ได้ไปตกปลาไอ้เหี้ยไปปล้นปลามึงเชื่อกูดิ มึงเชื่อกูไม่เอา
เออไปปล้นปลา
ว่ามันปล้นปลาไม่ได้ตกปลา
ใครบอกให้ทำก็ไปตามมาทำเองเอาได้เหรอคือไปตามหมอมาทำไม่ได้เหรอเนี่ย แล้วเขาไม่บอกแต่แรกจะได้บอกเขาให้มาทำให้ ใช้ออยลาดออยคืออะไรอ่ะ แล้วก็ไปบอกว่าให้ตามให้เขาทำได้ บอกแต่แรกก็จบมันจะได้สบายใจ
ไปไหนไปแล้วเหรอ
ยัง
ฮะโจ๊ก
ไม่ไปยังไม่ไป
แคทลงเหรอหรืออะไร
ไม่มี
อ๋อโอเค
ข้าวก็ไม่ได้แดก
ไอชม
ออยทาผิวเด็กที่มันลื่นๆ ออยทาผิวเด็กที่มันลื่นๆเป็นไงวะ โอ้ย พับก่อนแล้วกันเริ่มเครียดแล้วเครียดทั้งในเกมแล้วก็นอกเกม เฮ้ย สงสัยคืนนี้ไม่ได้ดูคิงคองแล้ววะ ฮัลโหล
โหล
คือผมตัดใจไปแล้วผมตัดใจทิ้งไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วผมตัดใจทิ้งไปแล้ว
ไม่ไปทำไปทำเพราะว่ามัน จะอักเสบนะถ้าไม่ทำแผลอะ
งั้นขอทำใจแป๊บนึง
ทำใจอะไรมันเหมือนแผลถลอกที่แบบตอนเด็กๆเคยหกล้มป่ะ
โอ้โหมันไม่ได้ทันหลอกกันดีที่ส่งไปมันไม่ทันหลอกอะ
มันเป็นไม่ดูจากรูปอะมันอาจจะเออนิดนึงลึกกว่านิดนึงแต่ว่าค่อยๆเลาะออกอะเอา
ไม่ใช่แค่ถลอกหรอก ไอ้ซันมึงเอาตังค์ให้เขายัง
อ๋อโอเค
เวลาเลาะแล้วว่าอย่าดึงแบบนั้นมันแห้งใช่ไหม
มีเท่าไหร่ครับ
ผมค่อยๆแบบว่าดันนิดนึง
อะไรนะ
แต่ว่าค่อยๆค่อยๆดันทีละนิดทีละนิด
เข้าไม่ได้
ไม่เอาไอ้นี้มีไม้พันสำลี
อย่า
เท่า
หรือว่า
ใจ
ไหร่นะเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่
cotton bud ไหม เอาชุบน้ำอะแล้วก็
ไม่ผมไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลนะผมจะไปทำยังไงอะ
ไม่ทำได้ก็ใช้ง่ายๆเลยแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็เอาไปเลาะตรงที่มันติดเนื้อไอ้แรปที่ติดเนื้อเอาไปถูๆอ่ะ
ไม่มีตั๋วเหรอวะ ไม่ไปแลกเหรออ๋อไม่มีรู้จุดแรก
แล้วก็ค่อยๆดึงออก
โอเคผมนึกภาพออกแล้ว
อือฮึ อ่าฮะแล้วก็ค่อยๆดึงออกแล้วก็ตัดออกเลยและไอ้ตรงที่เป็นแผลอะมีแอลกอฮอล์ไหมมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่ะ พี่ไม่ขายอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบแอลกอฮอล์ผมกลัวแอลกอฮอล์
มีปะ ไม่ได้ให้เอาแอลกอฮอล์ทาแผลแอลกอฮอล์คือทารอบๆนอกรอบๆนอกรอบๆใกล้ๆแผลแล้วก็ตรงแผลทาน้ำเกลือแล้วมีผ้าก๊อซไหมมีอะไรบ้าง
อ๋อโอเคโอเค โอเคจัดไป จัดไป ไม่มีอะไรเลยไม่เอาไม่แปะได้หรือเปล่า
ไม่แปะหรอก็ได้แต่ว่าทายา
พี่ก็มาท้ายผม
ก็ทาน้ำเกลืออะไรแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ทายาทา
โอเคโอเค
เบตาดีนก็ได้
โอเคครับ
งานร้านอยู่ปะ
เอาโอ้โหระเบิดอะไรพอดีระเบิดพอดี
งานร้านได้ป่ะชมลองดิ
งัดได้
เฮ้ยคนเขาหวังดี
แต่ไม่ได้หมด
เอองัดเรื่อยๆเพื่อนงัดไป
เฮ้ยเตรียมตัวเรียกรถพยาบาลให้ผมด้วยเว้ยมาดู เตรียมตัวกดเคสรอเลย เฮ้ยแค่เจ็บไม่ถึงกับตายเว้ยบอกให้ ฟังเพลงก่อนกบความเจ็บปวด
เพลงต่อไปนี้ครับผมก็เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับผมว่าเฮ้ยมิวทำไมมิวเมาทุกวันเลย
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.